สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวผึ้งปรุงค่ะ วันนี้นะคะผึ้งจะมาทำขนมวาฟเฟิลเบลเยี่ยมนะคะ วันนี้ผึ้งจะทำไส้มันม่วงค่ะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรทำขายเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะผึ้งจะสอนวิธีการทำไส้มันม่วงค่ะ แล้วผึ้งจะสอนวิธีการผสมแป้งวาฟเฟิลนะคะ แบบง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ค่ะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำนะคะ ผึ้งฝากกดติดตามช่องของผึ้งไว้ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เราจะได้เจอกันทุกๆคลิปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ผึ้งก็จะเอาตัวมันม่วงนะคะ มาปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนเลยนะคะ ปอกเปลือกให้เกลี้ยงเลยนะคะ อันนี้คือมันม่วงที่ผึ้งปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวผึ้งจะเอาไปล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็นำไปนึ่งสักประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ พอนึ่งสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราใช้ช้อนเนี่ยค่ะเพื่อนๆบี้นะคะ บี้มันม่วงให้มันละเอียดนะคะ แต่ไม่ต้องให้ละเอียดมาก ยังคงมีความเนื้อของตัวมันม่วงอยู่นะคะ ส่วนผสมก็จะตามนี้เลยค่ะ นี่คือส่วนผสมของไส้มันม่วงตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ จากนั้นเติมน้ำตาลมะพร้าวลงไปในกระทะค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เติมเกลือตัดความหวานนิดนึงนะคะ พอตัวน้ำตาลมะพร้าวละลายแล้วก็เดือดนะคะ เราก็เติมมันม่วงที่เรานึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็บดแล้วนะคะ ลงไปผสมในตัวน้ำตาลนะคะ แล้วก็กวนคนนะคะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันก็จะเหนียวเป็นแบบนี้เหนียวหนึบหนับขึ้นมาเป็นแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือไส้มันม่วงของผึ้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไส้ชัดๆกันค่ะ ผึ้งจะกวนให้มันเหนียวแห้งหนึบหนับแบบนี้เลยนะคะ หวานน้อยค่ะ ไส้มันม่วงสูตรนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมของแป้งก็จะมีนะคะ น้ำผึ้ง มียีสต์ มีน้ำตาลทราย มีแป้งเค้ก มีแป้งขนมปัง มีเกลือนมสด นมข้นจืด มีไข่แล้วก็เนย เราเอาน้ำตาลทรายผสมลงไปในนมสด จากนั้นเติมยีสต์ลงไปนะคะ น้ำตาลทรายจะเป็นอาหารของยีสต์ แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน แล้วเราจะตั้งพักไว้ให้ยีสต์มันทำงานก่อนที่ไปผสมกับแป้งนะคะ แล้วก็เติมไข่ไก่ลงไป เติมน้ำตาลทราย เติมเกลือ แล้วก็น้ำผึ้งลงลงไปผสมนะคะ จากนั้นคนผสมให้ไข่นะคะ แตกแล้วก็ละลายแบบนี้เลยนะคะ ตีตีให้มันเข้ากัน พอส่วนผสมละลายเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นเติมแป้งเค้กลงไปผสม แล้วก็แป้งขนมปังลงไปผสม ตีให้มันเข้ากันเลยนะ จากนั้นเราเติมยีสต์ที่มันทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมว่ามันจะขึ้นฟูขึ้นมาเป็นสองเท่าแบบนี้ถือว่ายีสต์ยังเป็นอยู่นะคะ แล้วเราก็เติมนมข้นจืดลงไปค่ะ เดี๋ยวผึ้งจะใช้มือนวดแป้งนะคะ ค่อยๆนวดให้แป้งมันเข้ากัน พอเรานวดเข้ากันแล้วนะคะ สังเกตว่าภาชนะนะคะ ว่ามันจะไม่ไม่มีแป้งติดและที่มือนวดเราจะไม่มีแป้งติดแสดงว่าแป้งใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะตั้งพักไว้ให้แป้งมันขึ้นสองเท่าตัว พอเราตั้งพักไว้ เนี่ยค่ะ แป้งมันจะขึ้นเป็นสองเท่าตัวแบบนี้นะคะ เราก็ต่อย เพื่อไล่ลมออกจากแป้ง แล้วก็นวดให้แป้งมันเข้ากันอีกรอบหนึ่ง แล้วก็นวดนวดแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเติมนู เนยจืดลงไปผสมกับแป้ง แล้วก็นวดให้เนยกับแป้งเข้ากันแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตั้งพักไว้สัก ยี่สิบ นาที พอครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะเอาแป้งออกมานะคะ แล้วก็นวดต่อนิดหน่อย จากนั้นเราจะแบ่งแป้งออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งนะคะ เราจะเอามันม่วงที่เรานึ่งนะคะ มาผสมกับแป้งเพื่อให้สีของมันได้เป็นสีม่วง เราจะได้แป้งออกมาเป็นสองก้อน คือสีขาวกับสีม่วง เราจะเด็ดแป้งนะคะ ลูกหนึ่งประมาณ สิบ กรัมค่ะ เด็ดทั้งแป้งสีขาวแล้วก็แป้งสีม่วงนะคะ จากนั้นเราก็มาประกบนะคะ สลับกันค่ะ ลูกหนึ่งก็ใช้สีก้อน มีแป้งขาวมีแป้งม่วงนะคะ ก้อนหนึ่งก็ สิบ กรัม สี่ก้อนก็คือเพิ่งจะได้แป้งออกมาก้อนนี้ สี่สิบ กรัมนะคะ เพิ่งจะขึ้นลายแบบนี้เพื่อความสวยงามของขนมนะคะ สลับลายแบบนี้นะคะ แต่เพิ่งจะเอาไปแช่เย็น สอง ชั่วโมงค่ะ พอครบเวลาในการแช่เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเพิ่งจะเอาแป้งนะคะ มาประกอบกับตัวไส้ค่ะ เราแป้งนะคะ มาบีบบี้บี้แบบนี้นะคะ ตีบี้ให้มันเป็นแผ่น จากนั้นก็เอาไส้มันม่วงนะคะ มาใส่ตรงกลาง แล้วเราก็เอาแป้งนะคะ ปิดไส้ให้มันมิดชิดนะคะ ไส้นะคะเพิ่งใช้อยู่ที่ประมาณ สามสิบ กรัมนะคะ ส่วนตัวแป้ง สี่สิบ กรัม นี่ค่ะ แล้วเราก็ปิดนะคะ แล้วก็คลึงให้มันเป็นคลึงให้มันกลมนะคะ เดี๋ยวผึ้งจะทำให้ดูอีกลูกหนึ่งนะคะ จับแป้งมาแล้วก็บี้แป้งให้แบนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไส้มาใส่ตรงกลางค่ะ แล้วก็ปิดไส้ให้มิดชิดนะคะ แล้วก็คลึงให้มันกลมค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แป้งของผึ้งนะคะ เตรียมตัวที่จะนำไปใส่เครื่องแล้วค่ะ เครื่องวันนี้ผึ้งใช้ตัวเครื่องทำวาฟเฟิลแบบแบบรังผึ้งแบบนี้นะคะ ผึ้งจะวอร์มเตานะคะ ให้มันร้อนก่อนนะคะ พอเตาร้อนแล้วนะคะ เราก็เอาขนมลงไปใส่ได้เลยค่ะ ผึ้งใช้ความร้อนอยู่ที่เบอร์สองนะคะ แล้วก็ปิดเตานะคะ ใช้มือนะคะ กดนิดนึงค่ะ เวลาในการทำขนมนะคะ ประมาณสองนาทีนะคะ ขนมก็สุกแล้วค่ะ นี่นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการให้กรอบมากกว่านี้นะคะ เพิ่มเวลาได้ค่ะ แต่ไฟนะคะ ผึ้งแนะนำว่าอย่าใช้ไฟแรงมาก เดี๋ยวขนมมันจะไหม้ก่อนที่ข้างในจะสุกนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากค่ะเพื่อนๆ เราก็ตัก ใส่จานไว้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะแป้งจะกรอบนอก แล้วก็นุ่มในนะคะ สูตรนี้ เดี๋ยวผึ้งจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เอาตัวแป้งใส่ลงไป จากนั้นเราก็กดลงนิดหน่อยค่ะ ใช้เวลาสองนาทีนะคะ ขนมก็สุกแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ เห็นไหมคะว่าตัวขอบนะคะ มีความฟูนุ่มค่ะ ส่วนตรงกลางนะคะ เห็นไหมเราสลับลายมีสีม่วงสีขาวนะคะ ตรงกลางก็จะมีความกรอบนะคะ นี่ค่ะ น่าทานมากค่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้มีกลิ่นหอมของเนย นี่ค่ะ เดี๋ยวผึ้งจะให้ดูชัดๆนะคะ นี่ค่ะ ตัวไส้นะคะ ไม่ได้หวานมากนะคะ เพราะผึ้งเป็นคนไม่ชอบทานหวานนะคะ เดี๋ยวผึ้งจะแบะให้ดูตอนขนมร้อนๆนะคะ ว่าไส้แบบนี้ค่ะ น่าทานมากค่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้กลิ่นหอมมากค่ะ แป้งสูตรนี้นะคะ จะกรอบนอกนุ่มในนะคะ แล้วก็ไม่ได้หวานมากนะคะ ส่วนตัวไส้เองก็เพิ่งใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ไม่ได้หวานมาก แต่ถ้าใครต้องการหวานกว่านี้ก็เพิ่มความหวานลงไปได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมวาฟเฟิลเบลเยียมไส้มันม่วงของผึ้งพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวผึ้งจะแบะให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะ ขนมของผึ้งผึ้งตั้งไว้ให้เย็นแล้วนะคะ ก็ยังมีความกรอบอยู่นะคะ แล้วผึ้งก็ใส่ไส้สับปะรดกวนลงไปด้วยนะคะ อร่อยเหมือนกันเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรทำขายได้เลยค่ะ หรือจะทำทานกับคนที่บ้านก็ได้นะคะ ถ้าทำแล้วไม่เข้าใจสอบถามผึ้งได้ตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ